ทีนี้เรามาพูดคุยเรื่องข้อกฎหมายกันหน่อยคุณผู้ชม ในเรื่องกฎหมายเนี่ยจริงๆแล้วถ้าหากว่าเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีคนนี้เขาทำความผิดไปแอบสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบในสถานพยาบาล มีคนอีกเป็นร้อยเป็นพันที่อาจจะได้รับผลกระทบ แต่ว่าถ้าทำความผิดจริงๆแล้วการจัดการจริงๆ การจัดการโดยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ไม่ใช้วิธีการศาลเตี้ยมาตัดสินทำร้ายร่างกายแบบนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางด้านของทนายความนะครับ ทนายเดชากิติวิทยานันท์จากเพจทนายคลายทุกข์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาไขปมเรื่องของข้อกฎหมายกัน ทีมงานอาจารย์มาหรือยังนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์ได้ยินผมไหมครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณปราโมทครับ ได้ยินชัดเจนครับ
น่าจะได้เห็นข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากกับการกระทำของหมอเหรียญทองที่เรียกว่าเงียบไปพักหนึ่ง แต่กลับมาวันนี้เนี่ย โอ้อาจจะโดนคดีเยอะเลยทีเดียวนะ จากพฤติการที่หมอเหรียญทองทำกับเด็กผู้ชายคนนี้ทนาย
อืม
เขาจะเข้าข่ายความผิดในข้อหาไหนบ้างครับ
ครับ ครับคือจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยผมก็ได้ได้คุยกับแม่ของเด็กแล้วนะ
อืม
มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วย ให้ผมคุยผมก็คุยเรียบร้อยก็ดูรายงานประจำวันก็ปรากฏว่าทางคุณแม่เนี่ยอายุสามสิบเอ็ดปีนะลูกอายุสิบสี่ไปแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายไว้แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไปตรวจร่างกายก็ข้อหาแรกที่แจ้งความไว้คือทำร้ายร่างกายมาตราสองเก้าห้าจำคุกไม่เกินสองปี
อืม
ในวันนี้ผมได้คุยกับทนายรัชพลเนี่ยนะที่พาทางผู้เสียหายไปแจ้งความก็จะมีการแจ้งความเพิ่มก็เรื่องกระทำอนาจารบังคับ นะเด็กให้แก้ผ้าอันนี้อนาจารนะจำคุกสิบปีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องความผิดต่อเสรีภาพการบังคับข่มขืนใจให้คนแก้ผ้า
อืม อืม
นะบังคับให้ส่งมอบโทรศัพท์อันนี้ก็ความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพอันนี้ก็จำคุกสามปีนอกนั้นเอาเอามือถือของเขาไปยึดไว้ก่อนเอาค่าปรับมาแล้วมาแลกมาแลกไอ้ไอ้โทรศัพท์อันนี้ก็ต้องดูว่ามีเจตนาในการที่จะ
ครับ ครับ อืม
บังคับขู่เข็นเพื่อจะเอาโทรศัพท์เข้าไปหรือเปล่าอาจจะเป็นลักทรัพย์ชิงทรัพย์ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ครับ
นะอีกประเด็นหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่กับว่ามีการกักขังหน่วงเหนี่ยวไหมถ้ามีการกักขังหนึ่งหน่วยเก็บไว้ที่ที่แคบไม่ให้ไปไหนเขาจะกลับบ้านก็ไม่ให้กลับอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะมีเรื่องกักขังหน่วงเหนี่ยว
อืม อืม ครับ
นะครับก็ก็ประมาณนี้นะครับฐานความผิดนะ
พรบคุ้มครองเด็กมีด้วยไหมครับเด็กคนนี้อายุสิบสี่ปีนะครับทนาย
พรบคุ้มครองเด็กก็อาจจะโดนด้วยนะครับว่าการกระทำอะไรที่ไม่เหมาะสมกับเด็กเนี่ยนะอาจอาจจะโดนแต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นข้อหาเล็ก
อืม อืม ครับ
เล็กๆน้อยๆน่าจะเป็นหนักสุดคือบังคับแก้ผ้า กรณีของคุณหมอเนี่ยคล้ายๆกับคุณหมอเปรมในอดีตจำได้ไหม
อืม
คุณหมอเปรมที่นายกเทศมนตรีที่บ้านไผ่ที่
อืม
รู้สึกจะ
อ่าโอเคโอเคนึกออก
จังหวัดขอนแก่น
ครับ
จำได้ไหม
จำได้จำได้
อันนั้นก็เคยจับนักข่าวแก้ผ้า นักข่าวไปทำข่าวเขาเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเขามีเมียเด็กอ่ะ
อ่าใช่ อืมอืมอืม
นะก็เลยจับนักข่าวแก้ผ้านักข่าวก็ไปแจ้งความสุดท้ายศาลก็จำคุกแต่รอการลงโทษหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจ
ครับ
หมอเปรมอ่ะดังเลยที่ขอนแก่นน่ะ
ครับ จำได้ครับอาจารย์
นะครับนะผมก็ไม่ชอบผมก็ไม่เข้าใจว่า
ตอนนั้น อืม
ทำไมหมอบางคนชอบแก้ผ้าคนไม่เข้าใจนะ ไม่รู้ว่าอยากจะดูอะไรหรือเปล่านะนะครับ
อืม อืมๆ ๆ ความผิดหนักสุดที่ทนายเดชามองวันนี้น่าจะเป็นเรื่องของอนาจารแทนที่จะเป็นเรื่องของทำร้ายร่างกายเนาะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นน่ะ
ใช่ครับอันนั้นหนักสุดเลยสิบปีครับ ครับ
อืม ๆ
ทำร้ายร่างกายมันแค่สองปี
ภาพเมื่อสักครู่ อืม ภาพที่เด็กผู้ชายเดินออกไปด้านหน้าโรงพยาบาล แล้วก็เปลือยล่อนจ้อนเนี่ย มันคือมันรุนแรงแล้วก็ร้ายแรงมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ?
ครับ โอ้โหมันเป็นแล้วก็เรียกกระทบต่อเสรีภาพขั้นพื้นฐานนะ
อืม
นะคนนะครับไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานนะที่คุณแม่เขาบอกอะนะเขาเป็นคนไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานการเปลือยกายเขาเนี่ยมันเป็นการกระทบต่อเนื้อตัวร่างกายนะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็นะบุคคลทุกคนเนี่ยมันมีความเสมอภาคกัน
อืม
สิทธิเสรีภาพเราไม่สามารถจับบังคับทำร้ายร่างกายใครไม่ได้ใครทำผิดมันก็ต้องส่งศาลส่งตำรวจไม่ใช่มาตัดสินเป็นศาลเตี้ย
ครับ
นะครับไม่ใช่ถือว่าตัวเองเป็นหมอหรือเป็นทหารจะทำอะไรก็ได้ไม่ได้นะ
อืม ครับ อืม
นะครับนะเรื่องการทำร้ายร่างกายไม่ได้การใช้ศาลเตี้ยในประเทศเราไม่ได้เพราะประเทศเราไม่ใช่ประเทศปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์
อืม
นะจะไปทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้นะนึกอยากทำอะไรก็ทำนะครับไม่ได้ครับ
ครับ อืม อืม ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับความผิด หมอเหรียญทองเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลว่าก็เด็กเนี่ยเขาไปสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบในโรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลของหมอเหรียญทองเนี่ยมีผู้ป่วยที่รักษาโรคมะเร็งเยอะมาก
ครับ
แล้วก็มันผิดตรงไหนที่ผมปกป้องหนึ่งเลยคือผู้ป่วย
ครับ
สอง ปกป้องโรงพยาบาลตัวเอง
ครับ
สาม ปกป้องศักดิ์ศรี แล้วก็สี่คือการปกป้อง อ่า ของแบบผลประโยชน์ของคนที่อยู่ในโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือต่างๆเนี่ย แต่กับความผิดเนี่ยถ้าจะจัดการให้ถูกต้องตามวิธีจริงๆหมอเหรียญทองควรจะทำยังไงครับ
ก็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 เรียกเขามาคุยเลยว่าไปสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลทำไมมีป้ายมีป้ายห้ามอยู่แล้วนะครับห้ามสูบบุหรี่ก็ปรับไปถ้าเขาไม่มีปรับ
อืม อืม
ก็ต้องพาเขาส่งโรงพัก
ครับ
เพราะว่า หลักกฎหมายแพ่งเนี่ยมันไม่สามารถบังคับกันเองได้การบังคับชำระหนี้ก็ต้องฟ้องศาลเราไปดูกฎหมายแพ่งมาตราสองหนึ่งสามเนี่ย
อืม ครับ อืม
ถ้าเราจะบังคับชำระหนี้เนี่ยเราต้องไปให้ศาลพิพากษาก่อน นะครับงั้นต่อไปใครเป็นหนี้ก็ นะเอ่อไม่ยอมจ่ายก็ตบหน้าไปเลยอย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่ทำไม่ได้นะมันศาลเตี้ย
อืม
นะครับส่วนการปกป้องคนผู้ป่วยนะก็ปรับอะไรก็ว่ากันไปถ้าเขาไม่ยอมให้ปรับก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องส่งโรงพัก
ครับ
ส่วนการไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยเป็นเป็นการกระทำที่แยกออกจากกันจะไปอ้างบันดาลโทสะก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ข่มเหงรังแกด้วยเหตุอันเป็นธรรมอย่างร้ายแรงมันแค่ฝ่าฝืนเรื่องการสูบบุหรี่เท่านั้นเอง
อืม เรื่องนี้หมอเหรียญทองจะติดคุกไหมครับทนาย เพราะว่าแกบอกว่าแกจะไม่วิ่งเต้นคดีไม่สู้แล้วก็จะจะยอมรับผิดหมดเลยนะครับ
อันนี้พูดยากก็แล้ว
เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าอัยการจะทำงานง่ายมากนะ
ก็ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ศาล
เพราะว่าเขาจะรับทุกข้อหาเลย
ก็ก็ก็แล้วแต่เขาก็รอศาลตัดสินเนี่ยเราไม่มีใครตอบได้
อืม อาจารย์ครับมันมีอยู่ข้อหนึ่งที่
อืม
หมอเหรียญทองเนี่ยเขาให้เหตุผลมาก็คือว่าอ้าวแล้วถ้าเขาไม่รู้ว่าเด็กคนนี้อายุ สิบสี่ ปีเหรอเพราะว่าสภาพที่เห็นถ้าท่านผู้ชมที่เห็นหรืออาจารย์ที่ได้เห็น เด็กคนนี้แล้วเนี่ยไม่เหมือนเด็กอายุ สิบสี่ ปีนะอาจารย์ผมเผ้ายาวแล้วก็มีหน้าตาที่ค่อนข้างจะดูโตกว่าวัยครับถ้าอ้างว่าไม่รู้ว่าเป็นเด็กเนี่ยอันนี้จะรอดไหมในในในพรบพวกนี้
อืม อืม คือคือคือ คือการทำร้ายคนไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่มีความผิดหมดนะครับ
อืม
นะเพราะเขาใช้กฎหมายอาญาส่วนพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยมันกฎหมายเล็กๆโทษเบานะการอนาจารอะไรต่างๆเนี่ยโทษมันหนักอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
นะครับมันหนัก
ครับ
อืมนะครับฟังฟังฟังขึ้นยากแต่ก็มีสิทธิ์จะอ้างอ่ะแต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมว่าฟังขึ้นยากนะก็ฝากนะครับว่าเวลามีปัญหาข้อขัดแย้งอะไรเนี่ยเราอย่าใช้อารมณ์
อืม
คนอายุเยอะๆเคสนี้ก็เป็นหมอเป็นทหาร
ครับ
ก็ไม่เกรงกลัวอะไรต่างๆนะครับก็ไปทำร้ายร่างกายเด็กอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องมันมีความผิดบางคนเป็นอดีตตำรวจเป็นระดับนายพลนะ
ครับ
นะมีความเห็นแตกต่างกันอย่างกรณีโน้ตอุดมเห็นนะก็จะไป
อืม
ตบตีเขาบ้างนะแนะนำวิธีการทำร้ายร่างกายวิธีการหลบหนีอะไรเนี่ยมันผมว่าคนเหล่านี้บางทีบางครั้งเนี่ย นะมัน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 ใจร้อนเกินไปอ่ะแล้วบางคนก็คิดว่าเป็นชนชั้นนำในสังคมคิดว่ากูอยากจะทำอะไรก็ได้ไม่จริงนะเป็นการกระทำที่ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนโดยเฉพาะคนแก่ทั้งหลายเนี่ยใจเย็นๆนะนะความจริงไอ้เรื่องใจร้อนมันน่าจะเป็นเรื่องของวัยรุ่นนะนี่ไม่ใช่รุ่นเจ็ดสิบแล้วใจร้อนเนี่ยมัน
ครับ อืม
<coughs> ผมว่า <coughs> น่ากลัวนะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆครับแล้วก็ถ้าโรงพยาบาลไหนถ้าดูแล้วกฎกติกามารยาทมันโหดเหลือเกินสูบบุหรี่ต้องตบคว่ำจับแก้ผ้าเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะแนะนำนะลองไปใช้โรงพยาบาลอื่น นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปใช้โรงพยาบาลโรงพยาบาลที่กฎกติกาเขาโหดเหี้ยมขนาดนี้นะฮะนะครับ
ครับ ทนายแต่ว่าโรงพยาบาลเขาไม่ง้อนะเขามีการประกาศในโรงพยาบาลเลยนะว่าไม่ว่าคุณจะสูงส่งมาจากไหนจะมีตำแหน่งอะไรแต่ว่าถ้าคุณทำผิดกฎระเบียบของโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่ง้อนะครับมีประกาศเลยนะทุกๆสองชั่วโมงนะเขาบอก
เออก็ไม่เป็นไร เออ ดีดีครับดีครับขอให้พูดนะครับนะ
ครับ
และอย่าท้าทายระบบ อย่าท้าทายความรู้สึกของประชาชน
ครับ
เดี๋ยววันหนึ่งคนก็เห็นแล้วดูแล้วมันมีความเสี่ยงสูงเขาไม่ใช้บริการ